อาจารย์ต่อคะมือใหม่ควรซื้อหุ้นตัวไหนดีคะพอดีเงินหนูก็ไม่เยอะความรู้หนูก็ไม่ค่อยมีค่ะ
โอเค มือใหม่เนี่ยนะครับควรจะเริ่มต้นจากหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อยแล้วก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ ทีนี้มาดูที่มือถือนี้นะครับ เวลาเราจะเข้าไปดูเนี่ยมันมีกลุ่มหุ้นอันหนึ่งชื่อว่าเซ็ตห้าสิบนะครับซึ่งตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจัดลำดับให้เราเราเข้า Google แล้วก็พิมพ์ เอส อี ที ห้าสิบ เลย กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปที่หน้านี้ ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน ห้าสิบ ตัว แต่ว่ามันจะมีหุ้นที่เป็นโภคภัณฑ์ ซึ่งเป็นคนหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อน ยกตัวอย่างเช่นบ้านปูทำถ่านหินอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ แล้วก็ตัว ไอ วี แอล นะครับเป็นพวกเป็นปิโตรเคมีนะครับสผนะครับก็เป็นน้ำมันนะครับ จี ซี ก็เป็นปิโตรเคมีเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายคือไทยออยล์นะก็ถือว่าเป็นโรงกลั่นนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัดหุ้นเหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ยนะครับหุ้นที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่มือใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้ เป็นหุ้นที่ตัวใหญ่ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับการที่เราเป็นมือใหม่เราจะเล่นมากที่สุดครับ